แหม่มทาอะไรคะ
เซรั่มยันฮีค่ะ
ไปไหนมาที่ที่แล้วไม่เห็นหน้าเลย
พอดีไปเที่ยวทะเลมาหน้าโคตรดำเลยค่ะ ดีนะคะที่มีเซรั่มยันฮีเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ลดกระฝ้าค่ะ
อ๋อ
ช่วยบำรุงหน่อยค่ะ เพราะว่า
ไหนขอดูหน่อยสิครีมตัวไหนเนี่ย
นี่เลยค่ะ
เซรั่ม อ๋อของยันฮีอ๋อ
ของยันฮีค่ะ
ดีจังเลยเนาะ
ใช้เป็นประจำใช่ ของเขาดีจริง
นี่ หน้าเริ่มใสขึ้นมาแล้วเนี่ย
ๆ ใช่ ต้องบำรุงทุกวัน
ทำไม่ได้จะแย่นะ แล้วยังไงต่อต้องทาอะไรต่อไหม
นี่เลยค่ะ ตัวนี้
ของยันฮีสีแดงที่เขาออกใหม่ใช่ไหม
ใช่ ตัวสีแดงเนี่ยมันช่วยในเรื่องของริ้วรอย ริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นที่หางตานะคะเนี่ย แล้วก็หน้าผาก แล้วก็ร่องน้ำหมากที่เรามีอายุมันเริ่มมาแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อ คุณแหม่มเพิ่งเริ่มใช้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
อ๋อเดี๋ยว
ตอนนี้ก็ใช้อยู่หยดแค่ข้างละหยดเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆปัดขึ้นเนี่ย
อ๋อดีจังเลย
ช่วยทำให้ริ้วรอยลดลง
ดีจังเลยนะคะเนี่ย
ใช่
โอ้ยยันฮีของเขาดีจริงเขาผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมีคุณภาพทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ ของเขาดี
เออ ของเขาดีจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ